สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนัก คู่แรกนั้นเป็นสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทย วันนี้พบกับทางด้านหนึ่งแสนวอเกตสิริที่หนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ส่วนคู่ที่สองนั้นเป็นการชิงแชมป์ รุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ที่ว่างของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ระหว่างเจ้าประตักหินปากบางค้าข้าว วันนี้พบกับทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือ ส่วนคู่รายการวันนี้เป็นโชคพันล้านพอหลักบุญ พบกับนักชกดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับ ยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์ที่หนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ และคู่สุดท้ายของรายการเป็นเจ้าเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบวันนี้ พบกับทางด้านทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับ ที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ เจ้าเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบต่อให้ปอนด์หนึ่ง อย่าลืมนะครับแฟนคลับท่านใดที่กำลังมองหามวยพักยก ผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ มวยพักยกระบบใหม่ราคาสนาม ออกตัวได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวังนะครับ แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ มาดูผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ คู่แรกนั้น สิงห์วิเศษมา หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ ส่วน หนึ่งแสนก็มา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ ลดอยู่ ศูนย์จุดสี่ คู่ที่สองนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่างประถักหินมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับ ส่วนเพชรตาเสือมา หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ลดไป สอง ปอนด์นะครับ คนหนึ่งลด ศูนย์จุดสอง คนหนึ่งลดอยู่ สอง ปอนด์ ส่วนคู่เอกของรายการนะครับ โชคพันล้านมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง ลดอยู่ ศูนย์จุดสอง แล้วก็ยอดศิลามา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง เช่นกัน ลดคนละ ศูนย์จุดสอง นะครับ คู่ที่สี่เป็น เพชรนิพนธ์นะครับต่อน้ำหนักปอนด์หนึ่งให้กับทางด้านทศกัณฐ์เมื่อเช้าเนี่ยเจ้าเพชรนิพนธ์มา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ ลดอยู่ ศูนย์จุดสี่ ส่วนทางด้านทศกัณฐ์เนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ครับลดอยู่ ศูนย์จุดสอง นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ ต่อไปมาดูมวยชอบของผมนะครับ คู่แรกนั้นสิงห์วิเศษนะครับ ตัวนี้แข็งแกร่ง ฝีมือดีนะครับ เข่าหนักแรง ส่วนหนึ่งแสนก็ใกล้เคียงกัน คู่นี้ผมชอบไปที่สิงห์วิเศษ ภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับ คู่ที่สองนะครับ ประตักหินปากบางค้าข้าวนะครับ เมื่อเช้ามาลดน้ำหนักอยู่ ศูนย์จุดสอง เจอกับทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับ คู่นี้ชิงแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ที่ว่างของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย เมื่อเช้าในเพชรตาเสือมา หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ลดไป สอง ปอนด์นะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ประตักหิน ปากบางค้าข้าวนะครับ หรือเจ้าประตักหินซินบีมวยไทย หนักแรงแข็งแกร่งหมัดหนักศอกคมเข่าในเหนียวหนึบนะครับ ตัวนี้อาวุธหนักแรงทุกลูกลุ้นน้ำนอกได้ด้วยนะครับ ผมให้เป็นทีเด็ดตัวแรกเลยนะครับสำหรับเจ้าประตักหินซินบีมวยไทย หรือเจ้าประตักหินปากบางค้าข้าววันนี้น่าจะ เอาแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับ หลังจากไฟแรกนั้นได้ชิง แต่ก็ได้แค่ชิงนะครับ ส่วนคู่เอกของรายการนะครับ ผมชอบไปที่โชคพันล้าน พอหลักบุญหรือเจ้าบังตอนะครับวันนี้เจอกับยอดศิลา ต่อยน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เนี่ยเมื่อเช้าลดคนละ ศูนย์จุดสอง นะครับ เจ้าโชคพันล้านเนี่ยช่วงหลังสองไฟนี่แพ้ รวดนะแพ้รวดส่วนยอดศิลานี่ฟอร์มสดชนะมาตลอดแต่คู่นี้กระดูกกระเดี่ยวของโชคพันล้านดีกว่าพอสมควรนะครับ ผ่านระดับเจ้า จอมโหดนะครับเจ้าเพชรนรินทร์ เพชรสมหมายอะไรพวกนี้นะครับ ที่จริงมวยคู่นี้ถึง ฟอร์มช่วงหลังของโชคพันล้านจะไม่ค่อยสดใสแต่ว่าต่อยกับยอดศิลาเนี่ยน่าจะต่อน้ำหนักให้สองปอนด์นะครับวันนี้เจอกับยอดศิลาต่อยหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ซึ่งเป็นน้ำหนักของทางด้านยอดศิลานะครับ ส่วนมากในโชคพันล้านต่อยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับไม่เกินนี้ แต่วันนี้เท่ากับปล่อยปล่อยขึ้นมาต่อย เหมือนต่อน้ำหนักไกลๆนะครับแต่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่อ ผมมองว่าโชคพันล้านวันนี้ตีนซ้ายหนักแรงเช่นกัน ตัวที่ ผ่านมาก็ดีกว่ายอดศิลาเยอะครับวันนี้ผมให้เป็นทีเด็ดตัวที่สองเลยนะครับผมชอบไปที่โชคพันล้าน พอหลักบุญนะครับหรือเจ้าบางตอมวยอุบลบ้านผมเองนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเจ้าเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบกับทศกัณฐ์เพชรนิพนธ์นี่แกร่งเดินปั้มเดินตีหนักแรง วันนี้ตอมหนักปอนด์ไม่มีปัญหาครับเป็นตัวเป็นที่เด็ดตัวที่สามเลยนะครับเจ้าเพชรนิพนธ์ สรุปแล้วมวยชอบวันนี้นะครับผมชอบไปที่ สิงห์วิเศษครับสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทย ส่วนตัวที่สองเป็นประตักหิน ปากบางค้าข้าวนะครับวันนี้ชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์น่าจะเอาแชมป์มาครองได้สำเร็จ แล้วก็คู่เอกของรายการนั้นโชคพันล้านพอหลักบุญ ถึงฟอร์มหลังจะไม่ค่อยดี แต่ว่ากระดูกกระเดี่ยวดีกว่าเยอะนะครับวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ เหมือนต่อน้ำหนักให้นะครับไม่เป็นไรนะครับกระดูกกระเดี่ยวคนละเบอร์ วันนี้เป็นทีเด็ดตัวที่สองนะครับส่วนตัวที่สามก็คือเพชรนิพนธ์ ศักดิ์ชรบวันนี้แข็งแกร่งครับเดินเตะเดินต่อยปั้มทีรุนแรงรุนนับน็อกได้เช่นกันตอมหนักปอนด์หนึ่งไม่มีปัญหา สามตัวท้ายนะครับคู่สองคู่สามคู่สี่ผมไม่เป็นทีเด็ดเลยนะครับ
แฟนคลับท่านใดที่กำลังมองหามวยพักยกนะครับผมขอแนะนำ แอท พี เค สองสี่ มวยพักยกระบบใหม่ราคาสนามออกตัวได้ไม่ผิดหวัง แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมัน การเงินมั่นคงอย่าลืมนะครับ แอท พี เค สองสี่ ครับ
ท้ายนี้ก็ขอให้แฟนคลับของผมจงโชคดีร่ำรวยทุกท่านครับนำเงินนำทองกลับบ้าน ฝากลูกฝากเมียนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักช่องเจ็ดสีครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยครับสวัสดีครับ